เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ คอนิทรรศการสามารถไปเปิดโลกล้านปีได้ในนิทรรศการ THAINOSAUR ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดาแน่นอน แต่ว่าเป็นนิทรรศการที่รวบรวมไดโนเสาร์ที่พบในไทยเอาไว้นะคะ มีไฮไลท์ก็คือสยามโมซอรัสสุธีธรณิค่ะ เทอโรพอดขนาดกลางที่พบในอุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่น จัดแสดงตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาที่ท่าพิพิธภัณฑ์โครงการท่าช้างวังหลัง ราคาค่าเข้าชมและข้อมูลต่างๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของท่าพิพิธภัณฑ์ค่ะ ส่วนวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมนี้นะคะ มีพิธีเปิดงานแสดงเดี่ยวครั้งแรกของธนวัฒน์มณีนาวา หรือว่าเป๋ธรรมดา หอศิลป์ดีคุ้น ถนนวรเดช จังหวัดราชบุรีค่ะ งานนี้เนี่ยเป็นงานศิลปะเพื่อชุมชนในชื่อนิทรรศการรวมมิตรมังกร Dragon Medley สะท้อนศิลปะเลื่องชื่ออย่างโอ่งมังกร ซึ่งเป็นของดีของจังหวัดราชบุรี โดยมีการนำวัสดุต่างๆ มาประกอบเป็นมังกรสุดคิ้ว แถมยังได้ตะกร้าจากชาวราชบุรีมาสร้างสรรค์ผลงานด้วยนะคะ งานนี้จะแสดงตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมถึง 19 พฤศจิกายนค่ะ แสดงยาวมากๆ ซึ่งถ้าอยากร่วมงานเปิดตัวนะคะ ไปได้เลยค่ะ วันเสาร์นี้ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ มาเอาใจคอภาพยนตร์กันบ้างนะคะ ก่อนที่เกาหลีใต้จะมายืนแถวหน้าของวงการภาพยนตร์โลก ที่นี่ค่ะเขาสร้างตัวตนมาอย่างยาวนานนะคะ วันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป หอภาพยนตร์องค์การมหาชน ชุมชนชวนชม The Wedding Day ค่ะ หนังเกาหลียุคปี 1956 ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ ผลงานของอีบยองอิลค่ะ และอีกเรื่องคือ Madame Freedom นะคะ หนังที่ยกระดับมาตรฐานวงการหนังเกาหลี ผลงานของฮันยองโม นี่เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมพิเศษ 50-50 Celebrating 50 Years of Korean Film Preservation ค่ะ เป็นโปรแกรมที่หอภาพยนตร์เกาหลีจัดขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ 50 ปีการก่อตั้งหน่วยงาน โดยนำฟิล์มหนังจากคลังอนุรักษ์มาบูรณะภาพและเสียงขึ้นใหม่ด้วยความคมชัดในระดับ 4K จัดฉายที่โรงภาพยนตร์ศาลาซีนีมาหอภาพยนตร์ศาลายาแบบไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ